นิทานอีสปเรื่องค้างคาวเลือกพวก การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีค้างคาวตัวหนึ่งมันถือว่าตนมีปีกเหมือนนกและก็มีหูเหมือนสัตว์อื่นทั่วๆไป ดังนั้นเมื่อนกยกพวกไปต่อสู้กับสัตว์อื่นๆค้างคาวก็ขอตัวไม่เข้าข้างฝ่ายใดโดยทำตัวเป็นกลาง แต่พอเมื่อพวกนกนั้นมีท่าทีว่าจะชนะ ค้างคาวก็จะประกาศตัวแล้วไปเข้าข้างกับฝ่ายนกทันที ต่อมาพวกนกกำลังพลาดท่าเสียทีเกสัตว์อื่นๆ ค้างคาวก็ผละจากฝ่ายนกไปเข้าพวกกับสัตว์อื่นๆ ต่อมาพวกนกต่อสู้จนใกล้จะได้รับชัยชนะ ค้างคาวก็กลับมาอยู่กับพวกนกอีก เมื่อนกกับสัตว์อื่นๆทำสัญญาสงบศึกและเป็นมิตรต่อกัน สัตว์ทั้งหลายต่างก็พากันขับไล่ค้างคาวไม่ยอมให้เข้าพวกด้วย ค้างคาวอับอายจึงต้องไปซ่อนตัวอยู่ในถ้ำ และจะออกจากถ้ำไปหาอาหารในตอนกลางคืนเท่านั้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่ขาดความจริงใจไม่มีใครอยากคบหาด้วย ฝากกดติดตามหรือกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ